ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่จองโมเดอร์นาไปสำหรับบางคนที่ฉีดซิโนแวคไปสองเข็มแล้วต้องการโมเดอร์นา booster เป็นเข็มสามมันฟังแล้วมันอาจจะดูแบบหงุดหงิดหัวใจหน่อยท่านผู้ชมนะฮะล่าสุดเนี่ยทางบริษัทซิลิกฟาร์มาเนี่ยเขาทำหนังสือส่งถึงองค์การเภสัชกรรมเขาบอกตามสัญญาซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นานะจากองค์การเภสัชกรรมที่อ้างถึงเนี่ยนะครับซึ่งมีกำหนดการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาให้แก่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยโดยจะเริ่มทยอยส่งมอบในไตรมาสที่สี่ของปีหกสี่นะก็คือเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยสามเดือนเนี่ยแต่ไม่รู้ส่งเดือนไหนนะฮะจำนวนเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยโดสส่วนไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยก็คือปีหกห้ามกรากุมภามีนาเนี่ยสามเดือนเนี่ยนะฮะจะส่งมอบอีก สามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย โดสเดี๋ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้านี้องค์การเภสัชบอกว่าสั่งไปแล้วห้าล้านโดสและก็จะส่งมอบภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่วางแผนไว้ว่าฉันฉีดชิโนแวคมาสองเข็มแล้วฉันจะไป booster เข็มสามสิ้นปีนี้ฝันคุณอาจจะสลายก็ได้นะเพราะว่ามันมาช้ามาไม่ทันอย่างน้อยเนี่ยผมเชื่อว่าสภากาชาดไทยเนี่ยคงเอาไปแล้วล่ะหนึ่ง หนึ่งล้านโดสนะตามที่เขาบอกไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็รับทราบรับรู้กันมาว่าใครที่จองโมเดอร์นาไปเนี่ยก็ถูกถูกคืนเงินไปเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาบอกว่าโควต้ามันไม่พอนะในจำนวนห้าล้านโดสเนี่ยโดนสภากาชาดไทยเนี่ยไปแล้วหนึ่งล้านโดสนะเพราะฉะนั้นเหลือสี่ล้านโดสสี่ล้านโดสเนี่ยยังมาทยอยส่งอีกยังมาทยอยส่งอีกส่งไตรมาสที่สี่ส่งไตรมาสที่หนึ่งสิ่งที่ผมจะพูดถึงอะไรเรื่องอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมความไม่ชัดเจนการสื่อสารที่มันบกพร่องรัฐบาลเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อันนี้ไม่ได้โจมตีรัฐบาลนะสปอนเซอร์หรืออะไรก็ต้องฟังให้มันเข้าใจนะผมพูดเรื่องจริงว่ามันเป็นแบบนี้คุณก็ต้องรับให้ได้ด้วยการสื่อสารเนี่ยมันค่อนข้างบกพร่องทำไมล่ะทำไมคุณไม่บอกประชาชนให้มันชัดเจนว่าเนี่ยทำสัญญาแล้วนะเปิดเผยสัญญาว่ามันจะมาวันที่เท่านี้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 มันก็จบแล้วคุณก็บอกประชาชนว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยมันจะเข้ามา หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสไตรมาสที่หนึ่งนะฮะของปีหน้ามันจะเข้ามา สามจุดหนึ่ง ล้านโดสมันก็จบแล้วประชาชนเขาจะได้วางแผนได้แต่ณขณะนี้เนี่ยคือวางแผนไว้ทุกอย่างมันล่มไปหมดเลยมันล่มไปหมดเลยแล้วถามว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมมันเปิดเผยไม่ได้มันบอกไม่ได้ไอ้ส่วนที่บอกว่ามันเป็นผลประโยชน์ของผมเนี่ยคุณก็ safe safe ไว้ไม่ต้องมาบอกหรอกบอกแค่วันที่จะมาเนี่ยบอกให้มันชัดเจนบอกไตรมาสจับขนาดที่มันจะมาเนี่ยเอาให้มันชัดเจนแต่ทุกวันนี้เราเหมือนมีคนบริหารที่มันดูปัญญาอ่อนคือมันสื่อสารพูดทางนู้นทีพูดทางนี้ทีแบบเหมือนเล่นขายของนะก็ไปอยู่รวมกันแล้วกันกับหนึ่งล้านน่ะไปอยู่รวมกันสุดท้ายก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือบกพร่องทางการสื่อสารจริงๆครับท่านผู้ชมนะฮะก็ดูแลตัวเองก่อนแล้วกันนะครับนะวางแผนใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณครับ